สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pattaya Inline นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการกระโดดครับอันดับแรกสำหรับการฝึกกระโดดนะครับเราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเช่นหมวกศอกเข่ามือนะครับให้พร้อมทุกอย่างนะครับเพราะว่าการกระโดดนั้นก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับในการฝึกช่วงแรก ส่วนอันดับ2นั้นผมอยากให้ทุกคนวิ่งเก่งๆวิ่งให้แข็งๆก่อนครับแล้วค่อยมาฝึกกระโดดกันทีหลังนะครับผม นะครับการฝึกกระโดดผมจะแบ่งออกเป็นประมาณ3ขั้นตอนนะครับสำหรับการฝึกกระโดด ขั้นตอนแรกนั่นก็คือเรา ยังไม่ต้องใส่รองเท้าสเก็ตนะครับผม ให้เรา ใส่รองเท้าผ้าใบหรือยืนเท้าเปล่ากับพื้นก่อนครับแล้วก็ ฝึกกล้ามเนื้อ เพราะการกระโดดมันต้องใช้กล้ามเนื้อขาทั้งช่วงบนและช่วงล่างนะครับเราต้องมาวอร์มกล้ามเนื้อกันก่อน นะครับ แล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงอันนี้ขั้นตอนที่1นะครับ ก็ลง ก็ลงฝึกกล้ามเนื้อแบบนี้ครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ลองกระโดดดู ก็ลองกระโดด กระโดด แบบนี้ครับทำแบบนี้บ่อยๆครับ แล้วก็ มาถึงขั้นตอนที่2แล้วครับเดี๋ยวขั้นตอนที่2นั้นผมขอตัวไปใส่รองเท้าสเก็ตแป๊บนึงนะครับ ไป ครับผมก็ใส่รองเท้าสเก็ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูขั้นตอนที่2กันครับ ขั้นตอนที่2นั้นจะทำเหมือนขั้นตอนแรกทุกขั้นตอนเลยครับทุกอย่างเลยคือว่าขั้นตอนแรกเราจะไม่ใส่สเก็ตใช่ไหมครับขั้นตอนที่2เราจะใส่สเก็ตมาแล้วทำเหมือนกันครับ ย่อ ย่อขึ้นย่อลงเพื่อฝึกกล้ามเนื้อครับผม ย่อไป ย่อไป ย่อลงไป พอเรากล้ามเนื้อเราเริ่มตึงแล้วเราก็มาลองกระโดดเบาๆครับ ย่อลงไป กระโดด ลงไปกระโดด ให้แบบนี้ครับ ตอนกระโดดขึ้นมันสำคัญตรงที่เราต้องย่อเข่าลงไป แล้วกระโดดลงปุ๊บ ก็ต้องย่อเข่ารับแรงกระแทกครับแบบนี้ แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเรากระโดดแล้วเราไม่ย่อขาลง มันจะทำให้เราหงายหลังหรือหงายท้องได้ครับแล้วมันจะเป็นอันตรายมาก ต้องระวังให้ดีครับเรื่องการย่อขา ในการกระโดดพวกนี้ครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ จะยากกว่าเดิมนิดนึงคือผมจะเดินมาช้าๆแล้วก็ ทำเหมือนขั้นตอนที่2ครับ กระโดดเบาๆนะครับเดินมาช้าๆครับไม่ต้องรีบนะครับ มาช้าๆแล้วกระโดดย่อ ฝึกขั้นตอนที่3เนี่ยบ่อยๆ บ่อยให้จนคล่องเลยครับแล้วทีนี้เราก็อาจจะเอา อุปกรณ์มาตั้งอาจจะเป็นรองเท้าก็ได้นะครับฝึกกระโดดข้ามรองเท้า หรือไปฝึกกระโดดขึ้นอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ได้ครับ มีแค่นี้เองครับสำหรับการฝึกกระโดดกับพื้นนะครับ ทีนี้ผมจะไปกระโดดขึ้นอุปกรณ์แล้วก็กระโดดลงให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมมาตามมาเลย ครับผมจะลองกระโดดขึ้นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าซันบ็อกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับสำหรับการฝึกกระโดด ให้เรา กระโดดเหมือนตอนที่เราฝึกเมื่อกี้เลยครับก็กระโดดขึ้นไป พร้อมมาทั้งสองขาครับย่อขาแล้วก็สปริงตัวขึ้นไปยืนเหมือนแล้วกระโดดเท้าเปล่าเลยครับกระโดดขึ้นไปยืน แล้วปล่อยให้มันไหลไปส่วนช่วงตอนกระโดดลงนั้น เราไม่ต้องกระโดดลงครับเราแค่ปล่อยลงไปเฉยๆแล้วก็ย่อขารับแรงกระแทกของมัน เดี๋ยวมาดูนะครับ ไปช้าๆครับไปช้าๆก็กระโดด ย่อขาดึงไป ก็ลงก็ปล่อย ลงก็ปล่อยแค่นี้เองครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ย่อขากระโดด ก็ลงก็ปล่อยก็ย่อเข่าลงไป แค่นี้เองครับไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกกระโดดนะครับก็เอาไปฝึกใช้กันได้เลยนะครับผมแต่อย่าลืมอุปกรณ์ป้องกันที่ผมบอกนะครับหมวกศอกเข่าสนับมือครับ การฝึกกระโดดนั้นจำเป็นต้องมีนะครับผมอย่าลืมครับ คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ มีความสุขสนุกกับการเล่นอินไลน์สเก็ตอย่างมีสติและปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ